สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับสู่รายการโต๊ะหนูแหม่มค่ะวันนี้แขกรับเชิญของโต๊ะหนูแหม่มถ้าจะบอกว่าเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ก็ว่าได้คุณผู้ชมค่ะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่เขาทำนั้นเนี่ย ส่งออกต่างประเทศด้วยน่าชื่นใจระดับ100 ล้านเลยนะคุณผู้ชมค่ะและที่น่าชื่นใจกว่าคือเป็นคนในวงการบันเทิงเราเป็นรุ่นพี่เรานี่แหละเดี๋ยวมาพูดคุยกันหน่อยว่าตกลงทิ้งวงการบันเทิงไปแล้วจะเป็นธุรกิจนักธุรกิจอย่างเดียวแล้วใช่ไหมขอต้อนรับน้ากล้วยเชิญยิ้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้ำท่วมไหมคะแถวบ้าน
ก็พอสมควร
<laughs> ออกมาโอ้โหต้องบอกว่าแต่ละคนเมื่อเช้าทุลักทุเลหน่อยตั้งแต่เมื่อคืน
ใช่ใช่แต่มัน ตั้งเมื่อวานแต่ออกมาวันนี้ก็ยังมี <laughs> ร่องรอยเขาอยู่ ยังมีท่วมอยู่
เนาะ ส่งกำลังใจให้คุณผู้ชมใครที่อยู่บ้านอยู่ก็กำลังชมรายการโต๊ะหนูแหม่มอยู่ก็มาเจอน้ากล้วย
ครับผม
ตกลงจะเป็นนักธุรกิจเต็มตัวทิ้งวงการบันเทิงไปแล้วใช่ไหมหรือว่าวงการบันเทิงทิ้งนะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่ ยังมีละครอยู่ช่อง Workpoint ของเราผมก็เล่นละครอยู่เรื่องหนึ่งก็ถ่ายทำอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ อืมอืมอืม
แต่ว่ามันก็อาจจะเบาลงไปเพราะว่าเรามาทำธุรกิจที่เราอยากจะให้มันมั่นคงยั่งยืนขึ้นกับครอบครัวเราอย่างนี้นะหนูแหม่มนะ
อืมอืม แล้วที่เขาลือว่าเป็นนักธุรกิจ100 ล้านแล้วตอนนี้เป็นเศรษฐีแล้วจริงหรือไม่จริง
<laughs> สาธุ <laughs> อยากเป็นอยู่ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เนี่ยนะ
<laughs> ก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคุณแหม่มนะหนูแหม่มนะ
อือฮึอือฮึอือฮึ
เพราะว่า บริษัทที่เราทำกันกับน้องๆเนี่ยก็กำลังดีวันดีคืน feedback ดี
ทำ มากี่ปีแล้วคะบริษัทนักเรือ
ก็ปีกว่าๆปีกว่าๆก็เริ่มต้นด้วยการที่เราไปเจอกันในธุรกิจอันหนึ่งแล้วเราก็ได้คุยกันสานต่อกันมาเรื่อยๆแล้วกับประกอบกับท่านประธานบริษัทเนี่ยแกมีความรู้เรื่องการ
มันเริ่มต้นยังไง
ทำพวกอีคอมเมิร์ซอะไรต่างๆเนี่ยนะ
อือฮึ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 
เป็นโปรแกรมเมอร์ว่างั้นเถอะแล้วก็รับทำให้คนอื่นบริษัทดังๆในเมืองไทยเนี่ย
อืม
ท่านประธานของน้ากล้วยเนี่ยแกก็รับทำให้แม้กระทั่งหน่วยงานรัฐอะไรต่างๆนะครับเป็นนักวางระบบ
มีประสบการณ์
โอ้เขา
มีประสบการณ์มาก
จบจุฬาจบวิศวะจุฬาแกก็เก่งเรื่องนี้ก็เลยคุยกันว่าเอ้ยอยากจะทำแพลตฟอร์มขึ้นมาสักอันหนึ่งก็เลยได้ชื่อว่าศิวิไล
ค่ะ ค่ะ ก็เลย
Global FinTech ชีวันนะ
โชว์หน่อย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 นี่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 อันนี้ชื่อ
นี่ฮะนี่ ศิวิไล Global FinTech ชีวัน ก็รับ ขายสินค้าของผู้ประกอบการต่างๆ
อือฮึ
จะเป็นรายย่อยรายใหญ่อะไรต่างๆนะเราก็รับนะเข้ามาขายในแพลตฟอร์มเราได้เราเป็นอีคอมเมิร์ซนะ
อืม อืม อือฮึ
เหมือนบริษัทดังๆของจีนเขาเราค่อยๆเติบโตเติบโตตอนนี้ ลู่ทางไปได้ดีครับ
น่าชื่นใจ
เพราะมันเป็น worldwide ด้วยไปได้ต่างประเทศอะไรด้วย
ใช่อันนี้ถึง 2 ปีหรือยังคะที่ทำ
ปีกว่าๆเพราะว่ากว่าจะขอสคบขอทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเรียบร้อยให้ถูกต้องตามกฎหมายก็ใช้เวลาอยู่
ก็ใช้เวลาพอสมควรแต่จริงๆถ้าจะนับย้อนไปอ่ะน้ากล้วยเองก็เริ่มทำธุรกิจของตัวเองเล็กๆตั้งแต่เริ่มขายลูกชิ้
อ่า ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
นอัมพวาเนาะ
ถูกต้อง
อันนั้นตอนนั้นเริ่มทำเพราะอะไรเพราะว่างานในวงการบันเทิงมันเริ่มน้อยแล้วไหมคะ
คือจริงๆเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยเหมือนกันหมายถึงเราอยากจะหาอะไรที่มันเป็นมรดกตกทอดให้กับครอบครัวให้ลูกให้เต้าอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึอือฮึ
ผมเป็นคนคิดอย่างนี้มาตั้งแต่เริ่มแล้วเพียงแต่ว่าโอกาสและเวลามันยังไม่มีในตอนนั้นงานในวงการบันเทิงเราก็เยอะใช่ไหม
ก็ยังเยอะอยู่ใช่ใช่
ก็เลยคิดทำไปกับแล้วก็หาหุ้นส่วนกันจนกระทั่งตอนหลังเนี่ยหุ้นส่วนเขาก็ไปเป็นนักการเมืองไปแล้วก็เราก็เลยแยกย้ายกันไปแล้วกัน
อือฮึ แต่ทำไมถึงเป็นลูกชิ้นตอนนั้นน่ะ
มองว่าลูกชิ้นมันกินง่ายๆทำง่ายๆแล้วก็จะขายเป็นแฟรนไชส์ด้วยอะไรเงี้ย
ง่ายๆเออ ค่ะค่ะแล้วทำไมเลิกอ่ะ
อาจจะมองถึงเป็นมันก็อย่างที่บอกคือพอดีหุ้นส่วนเขาไปเล่นการเมืองแล้วเป็นนักการเมืองไปแล้วอ่ะหลานเป็นมีศักดิ์เป็นหลานในวงการเราเนี่ยแหละก็ปัจจุบันเป็นใหญ่เป็นโตไปแล้ว
อืม เขาก็เติบโตไปเติบโตไป
เขาเติบโตไปแล้วทางสายการเมือง
เราก็เลยอ่ะ drop ลงมาแล้วเริ่มต่อไปด้วยอะไรคะ
ก็เนี่ยแหละเราก็มองคิดถึงไอ้ตัวซอสกะเพราซอสกะเพราตัวที่เห็นอยู่ตรงนี้นะ
อืม อืม ตัวนี้ใช่ไหมที่ส่งขายต่างประเทศด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมถึงเป็นซอสกระเพราเพราะว่าหลายคนทำเป็นน้ำปลาร้าทำเป็นอื่นๆใดๆคล้ายๆกัน
เออผมมองว่ามันน้ำปลาร้าก็เยอะแล้วนะแล้วเราก็อาจจะไม่ใช่คนทางอีสานอย่างเงี้ยภาพลักษณ์ต่างๆมันอาจจะไม่ได้แต่จริงๆเราก็เป็นคนกินปลาร้านี่แหละเออแต่เราผมมองถึงภาพลักษณ์ของคนอีสานน่าจะไปได้ดีกว่าเราเนาะ
อืมอืมอืม และอีกอย่างคนก็ทำเยอะแล้วด้วย
แล้วก็เยอะเยอะเลยใช่
เนาะให้น้ำไม้เขาน้ำไม้เขาแบบน้ำไม้เขามาก่อนใครเลยอ่ะใช่
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ใช่
พี่เป็ดให้พี่เป็ดเข้าไปด้วย
ให้พี่เป็ดด้วยอ่ะเออเออ
ทีนี้เราก็มองว่าเอออาหารไทยของเราเนี่ยมัน
อืม
ตลาดโลกนี่มันไปได้ครัวไทยครัวโลกแล้วสิ่งหนึ่งที่คนต่างประเทศชอบนี่ก็คือซอสกะเพราเนี่ยแหละประกอบกับตัวเราก็ชอบด้วยไปใน
อืม
กองถ่ายอะไรต่างๆเราก็ชอบกินผัดกะเพราง่าย
ทำให้การทำกะเพราของคนทั่วไปไม่ว่าจะคุณจะเป็นคนไทยหรือไม่ไทยก็ตามนะคุณสามารถผัดกะเพราเองได้ด้วยแค่ใช้ซอส
ถูกต้องเลยครับทำเป็นไม่เป็นรีบร้อนหรือว่ามีเพื่อนมีฝูงอยากจะกินอะไรอร่อยอร่อยซอสกะเพรานะกล้วยช่วยได้แม้กระทั่งคุณไม่มีฝีมือในการทำอาหารเลย
เฉยๆอืมอืม ก็อร่อย
ก็อร่อยได้ครับ
นักว่าไปเอาสูตรมันจากไหนอ่ะ
สูตรนี้เราคิดค้นกับโรงงาน
อืมอืม
ว่า เราอยากทำสินค้าอะไรสักตัวหนึ่งที่ส่งออกไปตลาดโลก
อือฮึ
ปรากฏว่า ได้ตัวนี้มาแล้วเราคิดต่างนิดนึงอ่ะคิดต่างนิดนึงว่าทำอะไรแล้วมันไปได้ที่ไม่มีใครเขาทำเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะค่ะ ตอนนี้ส่งออกประเทศไหนแล้วบ้าง
ก็มี ที่มีดีลกันไว้นะมีทางไนจีเรียนะทางอาจจะไปทางน้องเขาชอบอาหารชนิดนี้มากเผ็ดเผ็ดใช่ใช่ครับ
เผ็ดๆเนาะเผ็ดๆ แซ่บๆมันเผ็ดมากไหมขอดมได้ไหมคะแต่แค่ที่จะขอชิมแต่มาขอดมเพอเอิญมันไม่ได้เป็นอาหารมานะคุณผู้ชมขาก็เลยอยาก
อ่า น่าจะเผ็ด <laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้ผัดให้เป็นเรื่องเป็นราว
จะขอดมเด็กๆก็ใส่ชามมาให้ซะเยอะเลยนะ
อ่าฮะ
อุ้ยหอมมาก
อร่อยรับรองว่าอร่อย
คุณเวลาคุณอยู่ต่างประเทศนะคุณคิดถึงอาหารไทยนะแล้วเราจะมานั่งโขกพริกโขกกระเทียมหายากมากเพราะฉะนั้นคุณมีอันนี้นะจบเลย กุ้งหมึกได้หมดเลย
ทุกอย่างถูก
กุ้งหมูเนื้อสัตว์
mix รวมกันไว้ในนี้หมดแล้วอะไรที่เป็น หัวเชื้อกะเพราเนี่ยนะ <laughs> มันรวมอยู่ในนี้หมดแล้วคุณแหม่ม
เขาเรียกว่าหัวเชื้อแล้วยังเป็นหัวเชื้อ ส่งกี่ประเทศแล้วคะน้ากล้วยขา
มีไนจีเรียแล้วก็พรุ่งนี้จะไปคุยที่ดูไบไม่ใช่ไปดูที่บุคุยที่บางนาแต่เขาจะ
อือฮึ อือฮึ ส่งดูไบส่งดูไบอืม
เอาไปดูไบ แล้วก็จีนก็มาคุยไปแล้ว
อืมอุ้ย
ตัวอย่างก็เอาไปแล้วอะไรเงี้ยครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จค่ะเอาใจช่วยเอาใจช่วย
อ่าครับ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะเราทำบริษัท scope มันใหญ่แล้วสินค้าในบริษัทมันมีถึง4-5,000
อืม
รายการแล้วตอนเนี้ย
อู
เราไม่ใช่ข้องเราคนเดียวนะหมายถึงใครเอามาให้เราขายให้ก็ได้
คล้ายๆเราเนี่ยเป็นมอเป็นห้าง
ถูกต้องฮะ
ถ้าคุณมีสินค้าแล้วคุณไม่อยากขายเองเนี่ยคุณเอามาใส่ไว้ในห้างนี้ได้ก็เสียค่าห้างนิดหน่อย
ก็เป็น GP
GP GP
เหมือนว่าเราเป็นแพลตฟอร์ม
อือฮึอือฮึ
คุณก็มาเช่าพื้นที่ในแพลตฟอร์มเราเพราะว่ามันไปทั่วโลกเขาเรียกมันเป็น
ค่ะ
worldwide คนต่างประเทศเห็นสินค้าไทยเขาก็อยากเข้ามาช็อปมาดูโน่นนี่นั่นอะไรไป
อืม เข้าไปที่ศรีวิไลมอลล์ได้เลย
ซีวิไลมอลล์นะฮะ
ถ้าเราเป็นคนซื้อนะถ้าเราเป็นคนซื้อศรีวิไลมอลล์
ใช่ใช่ฮะ ซีวิไลมอลล์ฮะครับครับ
ศรีวิไลมอลล์แต่ถ้าอันที่อยู่ข้างๆนั้นกินได้ไหมคะ
อ๋ออันนี้พืชพืชกินนะพืชกินอาหารพืชอาหารพืช
<laughs> คุณผู้ชมพอมาทางนี้เรานึกว่าอันนู้นเป็นอาหารด้วยอาหารคนและอาหารของพืชเป็นปุ๋ย
อาหารพืช ปุ๋ยครับอันนี้มันมีสูตรหนึ่งสูตรสองชื่อปุ๋ยว่ากรีนริชเพื่อเกษตรกรไทย
อันนั้นก็ของน้ากล้วยเหมือนกัน
<laughs> ใช่ครับ
ของบริษัทของเราเอง
คือเราทำเป็นรูปบริษัทลูกของศรีวิไลมาอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ต่อไปศรีวิไลมันจะเป็นเขาเรียกเป็นกรุ๊ป เป็น trading อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะค่ะ
คือมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
เรามองระดับนั้นเลยนะเรามองระดับนั้น
ใช่ฮะใช่ฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่อยู่ในเป็นบริษัทลูกของศรีวิไลชื่อบริษัทว่าเฟอร์เนเจอร์เฟอร์นิเจอร์ก็มีหน้าที่ขายซอสกะเพราบ้านนากล้วยขายปุ๋ยกรีลิต
อืม
ชนิดน้ำชนิดเม็ดสูตรหนึ่งเร่งรากเร่งต้นเร่งใบสูตรสองเร่งดอกเร่งผลทำให้ผลใหญ่สมบูรณ์ข้าว ไม่แตกรวงไม่หักง่ายๆคอรวงไม่หักง่ายๆอะไรเงี้ย
อืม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 ทนเนาะได้ผลผลิตเยอะๆนั่นแหละ
อะไรจะสมบูรณ์โอ้ นะถูกต้องครับ
ทำไมถึงเป็นปุ๋ยเพราะว่าดูต่างจากการทำเป็นกะเพรามากเลยนะคะเป็น Product สองตัว
มันอาจจะไม่เข้ากันเลยใช่ไหมสินค้า
ต่างกันโดยสิ้นเชิง
ต่างกันโดยสิ้นเชิงทีนี้เราทำในรูปบริษัทก็คุยกับน้อง3คนเนี่ยใครมีอะไรเราเอามารวมกันไหมเป็นบริษัทลูก
brainstorm กันเลยนะเอาสมองเนี่ยมารวมกันแล้วก็ช่วยกันคิดช่วยกันทำ
ถูกต้องฮะ มันเลยเกิดเป็นอย่างนี้เลยฮะ
อ๋อ
บางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะนักกล้วยทำของกินแล้วไปทำปุ๋ยมันดูไม่เข้ากัน มันมีที่มาที่ไปคือ3คนเนี่ยมันมีสินค้าแต่ละอย่างไม่เหมือนกันแต่ละคนไม่เหมือนกันมันก็เลยเอามา
แต่เราจะเอามาไว้ในบริษัทเดียวกัน
ถูกต้องแต่มันจะไม่มีแค่นี้มันจะมีมากกว่านี้เข้าไปอีก
ยังมีอีกเหรอคะ
เรายังมองยังมีดีท็อกเลยนะตอนนี้ก็มีทำดีท็อกมาขายแล้วฮะ
ว้าว ส่งออกด้วยไหมคะ
ดีท็อกก็คุยถ้ามีตลาดทางจีนน่าจะพอไปได้อยู่
ตอนนี้สำหรับปุ๋ยล่ะส่งออกด้วยไหม
ปุ๋ยนี่โอ้ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยไปแล้วฮะ
โอ้ชื่นใจ
ไปคือทางกัมพูชาเนี่ย
ชื่นใจอ่ะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
100 ล้านหรือยัง
<laughs> ก็ใกล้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 อยู่ใกล้อยู่
ยอดขายก็ได้ยอดขายยอดขายแหมไอ้คนนี้ก็อยากจะรู้ว่านักกล้วยมีในแบงค์ 100 ล้านไหมเขามีตั้งนานแล้วแก
<laughs> โอ้ยเงิน100 ล้านเนี่ยมันเรื่องปกติของนักกล้วยอยู่แล้ว <laughs> ให้พูดโอ้โมซะหน่อยโมซะหน่อย
หยิบจับอะไรก็รุ่งไปหมด
คือเราต้องทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆจังๆนะคุณแหม่มนะอาจจะไม่ประสบความสำเร็จสักทีเดียวปี2ปีต้องใช้เวลาหน่อยเราไม่ล้มเลิกความตั้งใจต้องมีให้สูงแล้วก็ยึดมั่นในแนวทางที่เราอยากจะไปให้มันสำเร็จไปให้สุด
แต่เราไม่ล้มเลิก นอกจากความตั้งใจของนักกล้วยแล้วยังมูด้วยไหม
สายมูใช่ไหม
สายมูมีไหม
โอ้ยเราอยู่วงการศิลปินเนี่ยมันแน่นอนว่าเกิดมาโตมาเนี่ยก็อยู่กับครูบาอาจารย์อยู่กับพ่อแก่อยู่แล้วนะก็ถูกสอนมาทางนี้ตั้งแต่เด็ก
เราก็ต้องไหว้เนาะไหว้ขอพรกันขอพร
ก็ไหว้กราบธรรมดาครับเราไม่เชื่อเราก็ไม่ลบหลู่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
บางสิ่งบางอย่างที่เขาทำกันเราอาจจะมอง อาจจะไม่เชื่อแต่เราก็ไม่ไปลบหลู่เขาแต่ในสิ่งที่เราเจอมาเราเชื่อเนี่ย ใช่ครับ
เนี่ย ไหว้
ถูกต้องครับ
ขอพร
ใช่
ได้
ครับ
เราก็ต้องซาบซึ้งในบุญคุณครูบาอาจารย์ที่มีมาคุณผู้ชมค่ะคนในวงการบันเทิงกับพ่อแก่ค่ะมันเป็นของที่เราแบบเห็นกันมาตั้งแต่ วันแรกที่เราอยู่ในวงการเลยเนาะนักกล้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ก็คือก็มีการไหว้ครูมันตั้งแต่เริ่มเขาเรียกครอบครูครอบครูพ่อเขาก็จะครอบครูให้ตั้งแต่เด็กๆตั้งอายุ10
ครอบครัว
ขวบเราก็โตมาเราก็อยู่กับพ่อแก่
โตมา
ไปอยู่ตรงไหนไปเล่นที่ไหนเราก็อุ่นใจวัดนี้ลือมีผีใช่ไหมเราอยู่กับพ่อแก่นอนหน้าพ่อแก่เราไม่กลัวผีอย่างเงี้ยสมัยก่อนมันเป็นงั้นจริง
ถ้าอย่างนั้นทุกวันนี้เราควรจะเรียกนักกล้วยเป็นนักธุรกิจหรือว่ายังเป็นนักกล้วยเชิญยิ้มของพวกเราเป็นตลกเชิญยิ้มของเราอยู่ให้เรียกว่าอะไรดี
<laughs> ก็เป็นคนเดิมนี่แหละแต่ว่ามันไม่มีหมวกสองใบกันแล้วกันเนาะ ไม่ใช่โลกสองใบนะ <laughs> โลก
เอ๊ะทำไมออกตัว
ออกไปก่อนออกไปก่อนโอ้นี่เมียมาด้วย
กลัวทักกลัวทักกลัวทัก <laughs>
ก็เป็นหมวกสองใบอันหนึ่งเราก็ยังเป็นนักแสดงอยู่เรายังชอบและเรายังเราเติบโตมากับอาชีพนักแสดงเนาะเราก็ลืมไม่ได้อยู่แล้วเรามีทุกสิ่งทุกอย่างมาจากนักแสดงแต่วันหนึ่งเราอยากจะทำให้ครอบครัวเราทำให้ลูก
อืม อืม ค่ะ
เรา
วางรากฐานของเรา
เอาวางรากฐานใช่ฮะเขาจะมาเป็นนักแสดงอย่างเรามันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้นะ
เนาะไม่ใช่ทางของเขา
เรื่อง ใช่ใช่
เราเติบโตกับลูกเติบโตมาคนละแบบคุณผู้ชมค่ะประสบการณ์คนละแบบชอบคนละแบบ
ถูกต้องฮะเรา อืม
เพราะฉะนั้นทั้งหมดที่วางไว้ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยก็คือการวางรากฐานให้กับอนาคตของครอบครัว
ถูกต้องครับ
คุณผู้ชมค่ะนักกล้วยไม่ใช่แค่แบบมีความมุ่งมั่นตั้งใจไม่หยุดทำหรือมูเราก็เต็มที่เพราะว่าเรามีครูบาอาจารย์ไม่ได้แค่นั้นเดี๋ยวช่วงหน้าหนุ่มขอคุยเรื่องของการร่ำเรียนจบปริญญาโทอันได้เอาความรู้ประสบการณ์จากการเรียนโทเนี่ยมาทำธุรกิจไหม
โอ้
โดยตรง
ได้สิคุณแหม่ม เพราะว่าเราเรียนนิเทศเกี่ยวกับโฆษณาประชาสัมพันธ์มันก็ตรงกับ
อืม
สิ่งที่เราทำอยู่นี่แล้วนะฮะว่า
อืมอืมอืม
มันก็ต้องเก่งคนละอย่างท่านประธานบริษัทท่านเก่งเรื่องการวางระบบ วางผังของ
แล้วเราก็ได้ใช้ในสิ่งที่เราเรียนมา
แล้วเราก็ใช้ในเรื่องการเต็มที่ครับในเรื่องการโฆษณาประชาสัมพันธ์เนี่ยเราก็ต้องเอามาใช้ตรงนี้ละ
เต็มที่เลยไหมเต็มที่เลยไหม
นะครับ
รู้สึกยังไงที่เราได้ยืนจุดเนี้ยแล้วได้พิสูจน์ให้คนเห็นคำดูถูกที่เราเคยรู้สึกคำเล็กคำน้อยวันนี้เรายืนตรงนี้รู้สึกยังไงคะ
ผมมองว่ามันเป็นแรงผลักดันมากกว่าไอ้คำดูถูกต่างๆเป็นแรงผลักเรียกว่าเอาวิกฤตเป็นโอกาสนะเป็นโอกาสให้ตัวเองไม่ได้ไปโกรธไม่ได้ไปเกลียดใครรู้แต่รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องทำให้ดีที่สุดในชีวิตที่ดำเนินมาเกิดมาครั้งหนึ่งต้องเป็นคนดีหรือถึงที่สุดที่เราจะทำให้ได้และวันนี้มันก็เป็นแนวทางที่เราอยากเป็น
อืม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  เนาะ
อาจจะอายุมากไปสักหน่อยแต่ว่าเฮ้ยเราก็ทำได้ทำในสิ่งที่เราฝันมาตั้งแต่เด็ก หนึ่งเราได้เรียนหนังสือสองเราได้เป็นนักแสดงก็มีชื่อเสียงละพอสมควร
เรายังใช่
อีกอันหนึ่งคืออยากทำให้มันประสบความสำเร็จคือธุรกิจที่จะมอบไว้ให้กับครอบครัวนี่แหละ
ประสบความสำเร็จแล้ว สิ่งที่นักกล้วยเริ่มอ่ะเราเห็นแล้วโอ้โหตายแล้วเราชื่นชมนักกล้วยสุดยอดมากแล้วทุกวันนี้ดูดีมากเลยคือวันที่เราถ่ายงานกันตรากตรำอ่ะวันนั้นอ่ะนักกล้วยยังดูแบบดูแก่ดูมีอายุแต่วันนี้ดูหนุ่มมากเลยนักกล้วยไปอีกได้ไกลหนูมั่นใจ
มั่นใจว่าอย่างนั้น
ขอแอบดูแล้วก็ขอแอบเป็นกำลังใจให้
<laughs> ขอบคุณมาก
ไม่ใช่นักกล้วยร้อยล้านแล้วนะคุณผู้ชมนี่คือนักกล้วยพันล้านนี่
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก
อุนี่มันต้องอย่างนี้
ขายซอสได้ไหมอย่างนี้
ได้เลยได้เลยคุณผู้ชมจะไปซื้อได้ที่ไหน
เอาซื้อได้เอาอย่างนี้ดูรายการน้องแหม่มจบปุ๊บลอง search มาทางนี้เลยฮะ
อืมอืม
search ว่าซอสกะเพราบ้านนากล้วยก็เจอแล้ว
อืมเจอนะ
เจอแล้วฮะอ้าวเขาบอกว่าลดราคาให้ก็ได้จาก6 ขวดราคา500กับ10 บาท6 ขวดเราให้ไป400เลยถ้ามาตอนนี้
คุณผู้ชมบอกมาจากรายการโต๊ะหนูแหม่มจาก510 บาทเหลือเพียง400 บาท
400 บาทส่งให้ฟรีด้วยเลยเอา
เข้าไปใน
ซอสกะเพราบ้านน้ากล้วยหรือว่าลองดูตรงนี้นะเผื่อน้องเขา
แล้ว <laughs> น้ากล้วยเคยบอกตัวเองไหมว่าภูมิใจขนาดไหน
ภูมิใจครับภูมิใจว่าเราเป็นนักต่อสู้ชีวิตคนหนึ่งเรามาจากต่างจังหวัดที่ มีเสื่อผืนหมอนใบมาจริงๆสองคนกับภรรยานะภรรยาหิ้วพัดลมผมหิ้วกระเป๋า พอมาถึงกรุงเทพ พัดลมเสียกระเป๋ายังอยู่อะไรอย่างเงี้ยอารมณ์นั้นเลยอ่ะ
แต่พอกล้วยพันล้านกราบขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีพันล้านแน่นอนค่ะน้ากล้วยค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะแล้วกลับมาพบกับรายการโต๊ะหนุ่มแหม่มได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง Workpoint เวลานี้แหละคุณผู้ชมค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ